สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lose Ez นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็มาอยู่กันในเกม Roblox map Blox Fruits เช่นเคยนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปวันนี้ครับก็โดนด่าเช่นเคยนะครับทุกคนก็ตอนนี้ฮะผมก็โดนไอ Overall ด่าอยู่เนาะไอตัวเนี้ยมันเป็นเอ่อ เอฟ ซี ผมนะทุกคนมันรู้จักผมนะฮะมันมายืนขอผลถาวรผมอยู่พักหนึ่งแล้วนะครับทุกคนเนี่ยพอผมไม่ตอบมันมันก็พิมพ์ด่าอย่างเงี้ยทุกคนมีบอกว่าจะเลิกติดตรงติดตามด้วยนะฮะเนี่ยเต็มไปหมดนะทุกคนแล้วแบบโอ้โหห้องนี้คนไทยเยอะด้วยนะฮะทุกคนดูดิโอ้โหโดนด่ายับเลยนะฮะงงไม่รู้มันมาทำพระแสงอะไรของมันเนี่ยพิมพ์คุยมันก่อนละกันนะฮะงงนี่จัดไปงงไปหนึ่งทีนะฮะเดินวนได้แต่ตอบกูไม่ได้โอ้โหก็ไม่อยากตอบอ่ะเนาะก็คนมันแบบไม่อยากตอบอ่ะเข้าใจปะกูขอผลถาวรหน่อยเนี่ยมันขออีกแกพิมพ์ไปดิไม่มีจัดไปลองขอผลถาวรหน่อยว่าซ่านเฮ้ยแลกแลกแลกผลเปล่ามันบอกว่าอะไรเนี่ยพีซบุดด้าเหรอทำงกในเวนเอ้าก็ไม่มีจริงๆอ่ะก็ไม่มีจริงๆอ่ะครับแล้วมันจะมาขอผมเพื่ออะไรวะทำไมมันไม่เติมเองวะ
Nope.
ลองไม่มีเอ้าเดี๋ยวก็มันไม่มีจริงๆเปล่าวะมีแต่ไม่ให้หรือเปล่าอ้าวเอ้ยทุกคนผมว่า อี พี นี้ได้บิดผลเด็กอีกแล้วฮะไม่รู้ว่ามันมีผลอะไรแจ่มๆบ้างนะทุกคนเฮ้ยถามดิผมมีนะแต่นายมีผลอะไรบ้างอ่ะนี่จัดไปเออเอ้ยคนนี้มาบอก เอฟ ซี ด้วยเฮ้ยคนรู้จักเราเยอะว่ะเดี๋ยวกูตบปากด้วยหูยโอ้โหโอ้โหเบคอนไก่ตันนี่นะฮะจัดไปเฟี้ยวๆเอาเบคอนไก่ตันเฉยอะไรวะเนี่ยผมพิมพ์อะไรของผมวะเดี๋ยวกูดูให้เยสเคเดี๋ยวกูดูให้ด้วยอะไรของมันวะเนี่ยงงงงจัดนะทุกคนมันมันหิวแสงหรืออะไรเป็นอะไรของมันอุ๊ยไอ้คนนี้แต่งตัวเท่ว่ะเฮ้ยแต่งตัวเท่แต่งตัวเท่น่ารักน่ารักไก่ตันแล้วมันหนักหัวใครอ้าวโห เฮ้ยท้อว่ะเฮ้ยไอ้น้องช่วยพี่ด่ามันดิช่วยด่ามันทีช่วยด่ามันทีกูรวยมีเงินซื้อเชียดเคเอาว่ะเฮ้ยไอเนี่ยไอตัวนี้พิมพ์ด่าอยู่นะครับทุกคนผมอย่างชอบเลยแบบเข้าเซิร์ฟมาแล้วแบบเจอพวกอย่างเงี้ยไอ้โง่มาเสือกโอ้โหแล้วแบบคนรู้จักผมเยอะด้วยในห้องเนี้ยประเด็นอะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ยไม่ด่าครับคนดีเยคนดีเกินคนดีเกินคนดีคนดีจัด <laughs> ผมอย่างชอบเลยมีเปล่าผลถาวรอ่ะดังก็ต้องมีสิมีมีนี่บอกไปก่อนว่ามีมีไหนนายมีผลอะไรบ้างนี่นะฮะอยากรู้ผมจะบิดผลมันให้แม่งหมดตัวเลยนะทุกคนไอ้พวกปากเนี่ยผมเอาให้ร้องเลยนะพูดตามตรงเลยนะแบบเอาให้ร้องเลยฮะเจ๊เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผลมังกรด้วยเชดเค เฮ้ยตึงนะตึงจานเย็ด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  เย็ดบิ๊กมัมด้วย เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องเอ้ยตัวนี้มีผลเสือด้วยวะเฮ้ยตึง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 นี่ผมแอคผลเสือหน่อยละกันมันมีคนแอคผลเสือผมก็ต้องแอคผลเสือบ้างนะฮะ นี่จัดไปตึงตึงหุ้ยผลพิษด้วยเหรอ เฮ้ยเชี่ยมไก่ตันจริงปะเนี่ย เชี่ย เฮ้ยผลพระอือหือ เฮ้ยเฮ้ยถามถามดิถามดิ ขอได้ไหมขอขอขอสีผลได้ไหมขอสี่ผลนี้ได้ไหมเออขอสี่ผลนี้ได้ปะ ขอได้เปล่า ถ้านายให้เรา เดี๋ยวให้ผลเสือถาวรนี่เหลี่ยมเหลี่ยมให้ทุกคนเหลี่ยมเหลี่ยม เฮ้ยผมเหลี่ยมก่อนเหลี่ยมเลย มึงแฟ้มไรมึงแพร่มอ๋อแพร่มไร <laughs> อะไรของมันวันนี้มันหลอนอะไรเนี่ยตัวเนี้ย มันหลอนจัดเลยนะทุกคนจริงๆนะมันหลอนมากเลยอะ พูดตามตรง ไม่รู้มันแพร่มอะไรของมันนักหนาเนี่ย มาเดี๋ยวมาเชดเฮ้ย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 มึงให้จริงปะเนี่ย <laughs> ถ้ามันให้จริงนี่บ้าเลยทุกคนผมบอกเลยเป็นอะไรที่บ้ามากนะ เชดเคมังกรบิ๊กมัม ไหนอีกผลหนึ่ง ผลอะไรเวนอมแล้วก็อีกอีกผลหนึ่งอุ้ยบุดด้า ยังไงยังไงยังไง เออผมให้ผลอะไรมาดีวะกวิตี้ฮะ พาวฮะ อุ้ยยังต่างกันอยู่ฮะ ฟีนิกซ์อุ้ยยังต่างกันอยู่หรอ เควกหรอเควกได้ปะ อ้าวเควกได้เอา ชิบหายแล้วถ้าเควกได้เอากาวิตี้ออกแมกมาได้ไหมอ้าวแมกมาได้อีก ลูเบอร์อุ้ยลูเบอร์ก็ได้เอ้ยแต่ว่ามันไม่พอเว้ยทุกคนผมต้องให้ฟีนิกซ์มันไปฮะ เฮ้ยยังไม่พออีกหรอ ชิบหายแล้วฮะ อ่ะถ้าแบบนี้พอปะวะ ได้อยู่นะทุกคนได้อยู่ถ้าอย่างเงี้ยได้อยู่นะฮะ แล้วก็เอานี้ออกแล้วก็เอาแมกมาใส่ให้มันไปหูไม่ได้ผมต้องเสียผลฟีนิกซ์จริงๆฮะทุกคน อ่ะแรกฮะหูได้ผลปีศาจสิบเอ็ดล้านฮะทุกคน เชี่ยอ่ะแลกดิแลกปะ แลกไหม เฮ้ยแลกเปล่า ผมเอาให้ร้องเลยให้ทุกคนจริงๆ ผมจะบีดให้ร้องเลย เฮ้ยแต่ว่าผมเอามาแล้วผมก็จะคืนมันนะ ผมก็จะคืนมันนะทุกคนเฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยได้เฮ้ยได้เฉย เอาผลเสืออ๋อผลเสือของผมนะฮะได้ผลมังกรฮะผลบิ๊กมัมผลเวนอมฮะแล้วก็ผลพระ เชี่ย มามาเอามาทุกคนผมจะยืนแกล้งส่งผลนะฮะนี่ผมยืนแกล้งส่งผลก่อนยืนแกล้งส่งผลก่อนนี่รอแป๊บนะส่งผลให้นี่พิมพ์ไปดิ รอแป๊บ ส่งผลให้นี่นะฮะจัดไปเฟี้ยวๆผมจะยืนยืนนิ่งๆเนี่ยผมยืนนิ่งๆอย่าช้ากูรีบ <laughs> ผมยืนนิ่งๆอย่างนี้นะฮะทุกคนแบบนิ่งๆเลยฮะ มีคนบอกว่าบิดคมๆด้วยนะฮะทุกคนอะไรของมันวะน่ะเอ้ยเดี๋ยวเราเดินไปบอกมันไหมเราเดินไปบอกมันดีป่ะทุกคนผมแบบ ยืนอยู่นานมากเลยนะฮะเนี่ยตอนเนี้ย คมหน้าเหมือนไอ้ไก่โอ้โหไปด่าเขาด้วยเอ้ยพิมพ์บอกวันนี้ส่งแล้วส่งแล้วนะฮะ จัดไปดิ ส่ง ให้แล้วนะฮะทุกคนนี่จัดไปเฟี้ยวๆพิมพ์บอกมาแล้วนะฮะทุกคนว่าส่งไปให้แล้วผลเสือผลเสือนี่ผลเสือ ผลเสือถาวร <laughs> มันเดินมาดูด้วยว่ะทุกคน ยังไงยังไง ยังไงยังไง ยังไงครับรูปหล่อยังไงครับรูปหล่อ ไอคนนั้นมันพิมพ์อะไรอ่ะ ผมอ่านไม่ทันนะทุกคนขอดูดิว่ามันพิมพ์อะไรวะ ก็หน้าคุณพ่อคุณไงครับอะไรวะเนี่ยมันด่าพ่อด่าแม่กันเฉยเลยอ่ะ อะไรอ่ะเฮ้ยมันได้ผลเสือถาวรจริงปะเนี่ย <laughs> ผมว่างงอยู่อ่ะงงจัดเลยนะ จริงบอกเลยว่างงอ่ะหลอนเลยอ่ะแบบเหวอเลยอ่ะ จริงๆดูทรงแบบทรงนี้เหวออ่ะ เหวออ่ะไม่ได้ผลอ่ะไอสัตว์นั่นบิดกู <laughs> บิดอะไรนี่จัดไปฮะ ผมส่งผลถาวรให้แล้วไงนี่จัดไป คุณควายครับ <laughs> ผมอย่างชอบเลย เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ใครเขาจะให้ล่ะครับเออใครเขาจะให้ล่ะเออบิดคมคมบิดคมคม <laughs> เดี๋ยวผมก็ให้ผลมันคืนแหละทุกคนไม่ต้องห่วงหรอกนะฮะผมคงไม่เอาของมาหรอก อย่างชอบเลยแบบแล้วแบบในห้องนี้มีแต่ เอฟ ซี ผมอะเอ้ยน้องๆแบบพฤติกรรมแบบที่พี่ท็อปทำเนี่ยอย่าไปหาทำตามนะมันไม่ดีนะพี่บอกไว้ก่อนเดี๋ยวกูแคปหลักฐานไปแจ้งความวัด วัดวัดวัดมันจะขู่แจ้งความผมทุกคนดูดิ ไม่เชื่อ แจ้งความเฉย <laughs> เดี๋ยวมึงเจอแม่กูด้วย <laughs> โคตรสะใจอ่ะ กลัวแล้วนี่จัดไปทุกคนผมพิมพ์ไปได้กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วนี่จัดไปฮะช่องมึงพังแน่ไอ้ท็อป <laughs> ผมอย่างชอบเลยเกมคือเกมครับเออ บอกเลยของจริง ผมตัวตึงไงนี่จัดไปฮะ ชอบบิดผลปีศาจคนที่ด่าผมนี่จัดไป เออไม่เกี่ยวกับชีวิตจริงครับเออ นี่เออผมชอบบิดผลปีศาจไอ้พวกที่ด่าผมนะผมพูดตามตรงเลยมันสะใจแบบทำให้มันหัวร้อนอ่ะ โอโอนะพี่พิมพ์ไปดิโอโอนะโอโอนะเออเอาไอสัตว์ปากดีด้วยเอาก็ปากดีอยู่แล้วฮะปากดีอยู่แล้วนะฮะ ยังไงยังไงออกมาเปล่าออกมาไหมออกมาไหม เอฟ ซี มีคนบอก เอฟ ซี อ่ะดูดิมันแบบมีแต่คนไทยอ่ะทุกคนมันมีแต่คนไทยจริงๆนะใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะว่าพี่เจอแต่คนไทยอ่ะใครจะเข้าไปเจอต่างชาติพี่ไม่รู้นะแต่พี่เข้ามาเจอแต่คนไทยดูดิเซิร์ฟเนี้ยทั้งเซิร์ฟอ่ะคนไทยแม่งทุกคนอ่ะขอค่าหัวได้ปะจะให้ผลคืนนี่นะฮะเดี๋ยวมึงเจอแม่กูแน่ไอเวนไอท็อปหน้าส้นตีนชื่อโอ้โหเจ็บจี๊ดมันด่าผมหน้าส้นตีนนะทุกคนไอขยะสังคมช่องขยะเจ็ดเคนี่ผมพูดตรงๆเลยทุกคนถ้าแบบมันไม่ด่าผมอะผมก็ไม่ได้บิดอะไรใครนะผมผมพูดตามตรงเลยผมไม่เคยไปแบบไปเหลี่ยมคนอื่นหรือว่าไปเอาของคนอื่นแบบฟรีๆนะแบบผมไม่ได้แบบไปโกงอะไรเขานะแต่ไอเนี่ยมันปากดีไงก็เลยแบบแกล้งซะหน่อยแกล้งบิดซะหน่อยนะฮะเดี๋ยวก็ให้ผลมันคืนนั่นแหละมึงมาชนะกูให้สามสามกูให้เลยให้ไรก่อนให้ไรเลยถามไปได้อยากดังหรออยากดังหรอครับนี่นะฮะแล้วก็ถามไปดิว่าอืมพ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนหรอพ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนหรอครับนี่มาด่าคนอื่นมั่วซั่วนะฮะจัดไปทุกคนแล้วก็พิมพ์ไปหรือไม่มีพ่อแม่นี่นะฮะเจ็บจี๊ดบอกเลยมึงอะดังในคุกแน่เช็ดเคขู่ติดคุกด้วยเว้ยเฮ้ยขู่ติดคุกด้วยเว้ยเฮ้ยตึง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 น่าสงสารจังเด็กไม่มีพ่อแม่นี่จัดไปฮะทุกคนตึงตึงเลยอะไรเนี่ยควายด่าพี่กู <laughs> โดน เอฟ ซี ผมรุมด่าไปอ่ะงงกว่าดิแล้วแบบเดี๋ยวผมก็ให้ผลมันคืนนะครับทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับผมบิดมาก็เดี๋ยวก็ให้คืนนะครับผมแกล้งให้มันหัวร้อนเฉยๆนะครับทุกคนอะไรเนี่ยไม่เคยเจอกันในโรงพักไม่คืนครับแจ้งความเลยนี่จัดไปเออนี่ด่าผมไอ้ขยะสังคมโอ้โหมึงไม่ขยะเงี้ยไปด่าคนอื่นเขาไปทั่วไอ้ชิบหายพิมพ์ไปดิด่าคนอื่นเขาไปทั่วไม่ขยะหรอนี่จัดไปเฟียวๆฮะทุกคนเฮ้ยมันไปหนึ่งหนึ่งหรอห้าห้าห้าโง่แต่ไม่เจียมนี่จัดไปให้ทุกคนเอามันไปหนึ่งหนึ่งกับใครอ่ะเอ้าเดี๋ยวนะทุกคนมันไปหนึ่งหนึ่งกับใครวะน่ะเอาอะไรของมันวะน่ะเอาอะไรวะน่ะเดี๋ยวนะผมงงเอาเดี๋ยวนะไอตัวนั้นอยู่ไหนแล้วอะเอาหู พี วี พี กันทั้งเซิร์ฟฮะตอนนี้ พี วี พี ทั้งเซิร์ฟฮะตูมยังไงยังไงอุ๊ยโอ้โหเฮ้ยเฟี้ยวอ่ะอือหือไม่โดนอุ๊ยโอ้โหไม่โดนอ่าเรียบร้อยอุ๊ยอุ๊ยผมโดนให้ทุกคนแปลงร่างก่อนฮะขอรีเลือดก่อนแล้วกันนะครับทุกคนอุ๊ยโอ้โหไม่โดนเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยผมโดนผมโดนผมโดนโหตำรามังกรฮะตำรามังกร โอ้โหเผาเงือกเผาเงือกซะด้วย เชี่ยยาลู่วิ เชี่ยโคตรตึงเลยใครวะเนี่ย เฮ้ยตึงเกินปุยมุยมันก็ตึงเกินนะฮะทุกคนมันค่าหัวกี่ล้านวะเนี่ยโอ้โหยี่สิบล้านเลยเหรอไอตัวเมื่อกี้ มันก็โหดเกิน ไปยังไงอ่ะยังไง เอ้าลืมเปิด พี วี พี ให้ทุกคนขออภัย ไหนตัวที่ด่าผมอยู่ไหนวะ เอายังไงยังไงดอกนี้ยังไง อือหือ เอาเรียบร้อยฮะ โอ้โหเจ็บจี๊ดอุ้ยเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดผมนี่เจ็บจี๊ดให้ทุกคนตอนเนี้ย เชี่ย อุ้ยโอ้โหโดนเลย อะไรกันครับเนี่ยทุกคน รอบนี้นะฮะผมมาเจอแต่ เอฟ ซี ตึงๆฮะทุกคนไม่ไหวว่ะไม่ไหวอ่ะค่าหัวยี่สิบล้านไอ้ท็อปก็ไม่ไหวว่ะ buff เยอะเกินฮะทุกคน buff เยอะเกินไม่ไหวจริงฮะ buff ไม่โคตรเยอะเลยยี่สิบล้านเนี่ย อุ้ยโดนต่อย อือหือตำรามังกรฮะตำรามังกร ผมใช้สูตรตำรามังกรอยู่ให้ตอนนี้ อือหือไม่โดนฮะ โอ้โหโดนเนี้ยผมโดนต่อยผมโดนต่อยทุกคนโอ้โหผมโดนลมผมโดนลมผมโดนลมอือหือโดนลมฮะ เวนแล้วไงเรียบร้อยฮะทุกคน ผมเล่นตำรามังกรไม่เป็นฮะทุกคนขออภัยขอเปลี่ยนโมจิก่อนละกันนะฮะโอเคตอนนี้ฮะผมเปลี่ยนผลโมจิแล้วนะครับทุกคน ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนพวกแบบไอ้พวกที่แบบว่ามันจัดการผมเมื่อกี้ไอ้พวกที่มันจัดการผมเมื่อกี้ อุ้ยเจ็บจี๊ด อุ้ยไม่โดนผมโดนต่อยแยะโดนต่อยแยะโดนต่อยแยะ โดนต่อยแยะโดนต่อยแยะ เจ็บจี๊ดแฮะทุกคน อุ้ยอะไรอ่ะ ชิปหายแล้ว เวรแล้วไง อือหือ อือหือเรียบร้อยฮะหนีออกมาก่อนหนีออกมาก่อน แปลงร่างฮะทุกคนแปลงร่างฮะแล้วก็วับอือหือ ขอหนีก่อนฮะทุกคนหนีก่อนโอ้โห อือหือเจ็บจี๊ดผมเนี่ยเลือดเหลือแค่เนี้ย ยังไงไปไหนมานี่มานี่ บอกเลยผมโดนตำราโมจิไอ้ท็อปไปบอกเลยตึงฮะตึงอุ้ยโอ้โหไม่โดนได้ไงเนี่ยช็อตเมื่อกี้ อือหือ อือหือไม่โดนฮะ บอกเลย buff ยี่สิบล้านไอ้ท็อปก็ไม่กลัวฮะโดนตำราโมจิเข้าไปเนี่ย โดนใครบ้างไม่รู้อุ๊ยอือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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  ใครยังไงใครจะเอาใครจะเอามานี่ดิมานี่ดิ เฮ้ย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 ยังไงอีหนู
มิมิ
อุ๊ยอือหือโอ้โหเรียบร้อยฮะทุกคนผมโดนผมโดนสวบฮะ อ้าวเชี่ยแล้วไงผมมาอยู่ตรงไหนเนี่ย ใครมันเล่นผลประตูวะเนี่ยโคตรกวนตีนเลย อ่ามามาดิมาดิ มานี่ไอเด็กน้อย แกเอ็งจะไปไหน จัดไปไอ้ปลายเด็กในแคนนะทุกคนเด็กในแคน อุ้ยโอ้โหเจ็บจี๊ด มานี่เลย อือหือไม่โดนได้ไงวะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย อือหือโอ้โหโดนดูดอีกแล้วโดนดูดอีกแล้ว อือหือโดนดูดอีกแล้วทุกคน หนีก่อนให้ทุกคน ไอ้ตัวนี้อยู่นี่ฮะโอ้โห แล้วแบบไอ้พวกนี้มันก็เอาแต่ผมเนี่ยโอ้โหมันเล่นแต่ผมนะทุกคนมันมันไม่ช่วยผมตีไอ้ตัวที่ด่าผมเลย เอฟ ซี กูนี่โอ้โหตึงจริงๆ เอฟ ซี ผม อะไรกันครับเนี่ย เป้าหมายผมก็คือไอ้ตัวนั้นนะฮะทุกคนตัวเดียวเลย บึ้มเข้าให้ฮะ มานี่อุ๊ยลืมเปิดฮาคิฮะทุกคน เวรแล้วไงมันเล่นแต่ผมคนเดียวเลย เอฟ ซี กูเนี่ย อือหือ โอ้ยเจ็บจี๊ดโอ้ยเจ็บจี๊ดฮะเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดบอกเลยเจ็บจี๊ดฮะทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้วกูตายแล้ว อือหืออือหืออือหือ หลายกาดหลายกาด โอ้โห ไปหวันเลยใครบ้างวะเนี่ยโอ้โหดูดิแต่ละคนผมโดนลุมเนี่ย ผมจะตุยก็ไม่แปลกฮะพูดตามตรง เฮ้ยแล้วผมมาเปิดอะไรวะเนี่ย ชิบหายแล้วมันปิดไม่ได้ด้วยโอ้โหผมมาเปิดโหมดอะไรไม่รู้นะทุกคนตอนเนี้ย ยังไงยังไงยังไง ยังไงยังไงเฮือ โหมดอะไรวะเนี่ยทุกคนใครทราบก็บอกพี่ด้วยนะฮะ ผมเหนื่อยวะทุกคนผมโดน เอฟ ซี เล่นอยู่คนเดียวเนี่ยผมโดนสิบหนึ่งก็ไม่ไหวเด้อ จริงๆโดน เอฟ ซี เล่นเนี่ยโอ้โหเจ็บจี๊ดอือหือเจ็บจี๊ดฮะไอชิบหายมึงเล่นอยู่คนเดียวเลยอือหือ ไปหวันฮะโอเคทุกคนตอนนี้ฮะผมก็ทำให้เกมกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับเมื่อกี้มันเป็นโหมดอะไรก็ไม่รู้นะพี่ก็ไม่รู้จักนะครับทุกคนจัดไปทุกคนเอาอะไรมาอีกวะเนี่ยงงเอาอะไรมาวะ เอาอะไรมาก่อนนี่จัดไปฮะเอาคืนมา นายยังไม่ชนะผมเลยนี่จัดไปทุกคนเฟี้ยวๆฮะไปทุกคนเราไปบวกกันต่อดีกว่านี่ฮะ มามาพี่ท็อปมาแล้วไอ้พวกเด็ก ของพี่ทั้งหลายนี่น้องเลิฟแต่ละคนตึงๆฮะตึงๆ อุ้ยโอ้โหไม่โดน อือหือผลประตูผลประตูเฮ้ยเฮ้ยบั๊กอะไรเนี่ย อือหือดีนะผมออกมาได้ทันนะฮะทุกคน หลอนอะไรอ่ะหลอนมันหลอนอะไรวะเนี่ย ตูมเขาให้ เฮ้ยมันทำไมมันต่อยผมได้วะ ผมงงอ่ะทำไมมันต่อยได้วะ โอ้โห โอ้โหโดนอยู่คนเดียวเนี่ยผมจะดูดิมันเอาแต่ผมไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกนี้มันเอาแต่ผมเนี่ย ผมบอกเลยผมสู้สิบหนึ่งไม่ไหวแน่ทุกคน อุ๊ยเจ็บจี๊ดแฮะ อือหือมาเผาหลามเหรอเผาหลามเหรออ้าวแล้วผมจะเข้าไปหามันทำไมวะเนี่ย
Nope.
ผมจะเข้าไปหามันทำไม ไม่เข้าใจเลยจริงๆเลย เอ้าผมจัดการใครไปเนี่ย โอ้โหเจ็บจี๊ดบอกเลยเจ็บจี๊ดฮะทุกคนเจ็บจี๊ดเนี่ยทำไมมันเดือดจังวะ โอ้โหโดนดูดโอ้ยเกือบไปไม่โดนฮะไม่โดน อ่ามามามานี่มานี่มานี่ โอ้โหมันตึงจังวะ โอ้ย เรียบร้อยฮะผมจัดการไอ้ตัวที่ด่าผมไปได้แล้วฮะทุกคน
Wow.
อือหือไม่โดนฮะ ยังไงยังไงอีหนู ทำอะไรก่อนทำอะไรก่อนหนูจะทำอะไรพี่ก่อนจ้า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บจี๊ด อือหือมันยังพุ่งมาหาผมได้อีกวะทุกคน มานี่เลยมานี่เลย เรียบร้อยแฮะผมจัดการใครได้ไม่รู้ อือหือตึงบอกเลยว่าตึงจัดแฮะ โอ้โหโดนดูดอีกแล้วโดนดูดอีกแล้วไปออกจากโลกที่สองก่อนนะครับทุกคน ตุ้มเข้าให้แฮะ โอ้โห โอ้โห มานี่ดิไอ้หลามไอ้หลามมานี่หลามมานี่หลามมานี่ เฮ้ยผมโดนใครต่อยโอ้โหผมโดนไอ้ตัวที่ด่าต่อยเว้ยทุกคน เฮ้ยผมโดนไอ้ตัวที่ด่าต่อยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยตึงตึงเกมนี้ตึงจริงตึงจริง ตึงแบบไม่เถียงฮะ ชอบนะทุกคนเล่นเกมตึงๆเนี่ยผมชอบมากเลยฮะ อะไรของมันวะเนี่ย มานี่ มานี่ มานี่ดิไอ้น้องอ่ะเรียบร้อยใครก็ไม่รู้นะทุกคนไปทุกคนเราไปเอาผลปีศาจคืนมันดีกว่านะฮะผมสงสารมันอ่ะมันขู่แจ้งความอ่ะ แจ้งความยังครับนี่จัดไปถามไปก่อนนะฮะแจ้งความยัง เฮ้ยถามดิ ร้องไห้ไปฟ้องแม่หรือยังครับ พี่ท็อปได้แค่นี้เหรอเย็ดเค โอ้โห มันมี เอฟ ซี ผมมาบอกว่าพี่ท็อปได้แค่นี้เหรอมึงเอาเดี๋ยวนะมึงเอาอะไรมาพูดมึงลุมกูกันสิบคนเนี่ยโอ้โห อย่างชอบเลยมึงไม่คืนเดี๋ยวเจอกูแน่โอ้โห เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ดนี่จัดไปตึงๆเจ็บจี๊ดให้เจ็บจี๊ดไม่ให้คืนนะถ้ามันไม่ร้องไห้ผมจะไม่ให้คืนมันนะ จริงๆเออถ้ามันไม่ร้องไห้ผมจะไม่ให้คืนนะหยอกเล่นเดี๋ยวก็ให้คืนมันนั่นแหละนะฮะทุกคนเดี๋ยวมึงเจ็บกว่านี้ได้นอนในคุก พิมพ์ไปดิ ขอน้ำ โอเลี้ยงนี่จัดไปเฟี้ยวๆเออขอน้ำโอเลี้ยง ข้าวผัด ด้วยนะ พริกเยอะๆเออช่องโง่ๆมึงดังแน่ได้บินแน่เฉียดเค <laughs> อย่างชอบเลย ขอกระเพราด้วยสองกล่อง นี่จัดไป ข้าวผัดไม่อิ่มนี่จัดไปฮะทุกคนเฟี้ยวๆเลยเอ้ยเจ็บจี๊ดบอกเลยโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราเอาผลคืนมันละกันนะครับผม เอาคืนป่ะวะ ไม่เอาเหรอเอาคืนปะเนี่ยเอาคืนเปล่ามาดิมาดิ เฮ้ยเดี๋ยวผมจะให้มันคืนแค่สองผลก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวจะให้คืนเรื่อยๆนะฮะ ไม่เอาคืนเหรอ ได้เจอกันเอ้าไม่เอาเหรอไม่เอาก็บิดนะ ไม่เอาก็บิดนะงั้นน่ะเออไปทุกคน ได้เจอแน่เช็ดแค่ให้ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้มันคืนสองผลก่อนเว้ย ผมจะให้ผลมังกรฮะแล้วก็ผลพระนี่เอาไป เนี่ยเอาไปเอาแค่สองผลก่อนนะฮะอ่ะเอาไป <laughs> มังกรกับพระสองผล <laughs> เอาเอาไม่เอาหรอไม่เอาหรอเอ้ยไม่เอาหรอ เอามันมันไม่เอาเหรอทุกคนเฮ้ยมันมันไม่เอา <laughs> ผมอย่างชอบเลยเชดเก้เอาว่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยให้คืนสองผลก็ไม่เอาหรอเฮ้ยมันเอาปะเนี่ยมันเอาใช่ไหม ถ้ามันเอาก็ค่อยให้มันนะครับทุกคน แกล้งเด็กเนี่ยมันสนุกจริงๆเลยเว้ยอุ้ย พิมพ์แกล้งไปดิ ผลอื่นผมกินหมดแล้วอ่ะนี่จัดไปฮะ ก็ผลอื่นผมกินหมดแล้วไงจะให้คืนได้ไงล่ะเนาะเออ ยังเหลืออะไรอ่ะบิ๊กมัมกับผลพิษใช่ไหมที่ต้องให้มันอ่ะ เออกูทำบุญแล้วกันเอ้าไม่เอาหรอ เอ้า ไม่เอาหรอ <laughs> เดี๋ยวนะมันไม่เอาหรอยังมีอยู่ยังไม่ได้กินนี่จัดไปฮะให้ช่องโง่ๆมึงพังพินาศเช็ดเค
Nope.
เฮ้ยเจ็บจี๊ดว่ามันด่าช่องผมโง่ดูดีผมโดนด่าว่าช่องโง่สองคลิปแล้วว่า มันบอกว่าเออมึงเอาไปเถอะเฉยเอ้าให้เฉยเอ้า พิมพ์ไปดิงั้นก็ thank you พิมพ์ไปงั้นก็ thank you นะ เด็กผีดิจัดไปเฟียวๆเอ้าพิมพ์ไม่ได้เฉย งั้นก็ thank นี่จัดไปเฟียวๆให้ทุกคนอ่ะขอบคุณมันหน่อยละกันนี่ให้มันให้ผลปีศาจผมฟรีสองผลนะทุกคนแล้วแบบโอ้โห fragment ผมเหลือเก้าสิบเจ็ดเนี่ยโอ้โหอุบาทมากเลย <laughs> กูเลิกติดตามแล้ว <laughs> เออเดี๋ยวโดนโดนโดนลุมด่าโดน เอฟ ซี ผมลุมด่าเลยทุกคนโคตรน่าสมเพชอ่ะจริงๆน่าสมเพชจัดเลยอ่ะ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้ผลฟรีสองผลนะฮะอุ๊ยเดี๋ยวนะ fragment ผมเหลือเก้าสิบเจ็ดอ่ะทุกคนโอ้โหโคตรอุบาทเลย <laughs> แล้วคือแบบว่าได้ผลปีศาจฟรีครับได้บิ๊กมัมกับพิษมาฟรีเนาะก็ถือว่าตึงอยู่เอาเรื่องอยู่นะครับทุกคนโอเคทุกคนก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะก็นะครับมาเจอทั้ง เอฟ ซี ปากดีแล้วก็ เอฟ ซี ปากแซบนะครับผมก็ถือว่าสนุกเนาะคลิปนี้นะครับทุกคนโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับและก็สำหรับคลิปหน้าครับอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับทุกคนและก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว